ออกไหมบ่นี่
ออกไม่เลย
ของไผนี่
ว่ามันอยากกินเลยนะ
ของพิงเอ้ยลูกดิกเอ้ย
ยังบ่ทันได้เฉลยจ้ะบุญเลย
ฮะ
อยากได้อยู่ว่ะ
ยังบ่ทันได้เฉลย
เบิ่งเนาะเบิ่งแล้วพี่ยังบ่เฉลย
แม่น
ดีใจไว้
ใจเป็นไผสิเป็นผู้โชคดี
ว่าถ่ายค่อยนี่เข้ากันได้กับชุดนี่
อารมณ์นี่จะว่าโอเคแจ็คนี่บ่
เอาลงนี่เลยเป็นยังนี่เอาลงนี่งามคักดี
ถ่ายรูปเบิ่งเด้อ
โดยอ่ะสบายดีเด้อ
เลยเจ้าของเพิ่น
ได้ชุดเล่าเอ้ยเปียวได้ห้องบ่เพลง
หัวใจชาวคุกกี้นี่ Thank you sister
โอ้เก่งหลาย Thank you Victor Victor Thank you Victor ห้องเพลงมาเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเขาได้ไม่ใช่เพิ่นขี่รถจักรมา รถไปนะเพิ่นอ่ะ น้ำทราย ว้าว สบายดี ตกใจเบิด น้องพิงสบายดีป้าดุงดูอ่านางลงดูนางลงดูลงดูถามดูถามดูพิงซ้ายมาพี่ก่อนถามก่อนหน่อยนึง แต่งตัวเต็มนี่สิไปไซเฮ้ยนี่
ไปพอน
ไปพอด ป้ากลัวป้าอีก <laughs> ป้าแต่งให้นี่
ไม่
แม่น้องอยู่ดี โอ้แม่น้องอยู่ดีแล้วก็จะไปเปิดห้านชมสวยก็เป็นได้นี่เนาะ แล้วแต่งงานป่ะนี่บ่แม่น้องอยู่ดีอ่ะ แม่น้องยูดีหรือว่าเมียของเบาดี สายบุญเนาะแต่งให้ไปพี่น้องเลย
กูไปฟังเปลวไปเลย
เย็บบาทนี่ไปไปพ่อกันอยู่พุ่นแหละว่าเสียงกับน้องเปลวกับไปพ่อนุกน้ำมองเดียวกันกับเอ้ยชาย มาเป็นกำลังใจน้ำกันไปติดตามเบิ่งน้ำกันเด้อปลาดุงเอ๋ยน้ำไส้ไปพ่อนผ้าอะไรมื้อนี้ลองชอบมึงด้วยจักบะเลยเอามึงก่อนเด้อ
แม่บ่อยพ่อที่เรียกบ่อยพ่อ
อ่ะไฟก็ไม่อันไม่ตู้เบิ่งแน่
ไป
โดยสบายดีเด้อ
ไปตามน
มวน ไปทาเก่าคือตะกี้บ่
กะบอกคือ
บ่คือ อ่ะแม่ลองมึงดูหันจักบะ
เป็นแม่นะยอม
เอาอยู่ไว้รถนะ ไป
ไปข้างเนาะ
ว่าพี่ก็ข้างหน้าพี่
เขาบ่เห็นนี่
น่ะบ่เซน ก็ไปบ่เรากะ
หาเมียก่อนจ้ะ
ถ้าเมียไปพ่อนกันบ่เรากะ เนาะ สิไปหับลูกเราไปพ่อนด้วยกันไปจัก อ๋อ ออกรถใหม่บ่ ออกรถใหม่ป่ะ
เฮ้ย
สบายดี โดยออกใหม่ป่ะนี่
ออกไม่เลย
ของไผ่นี่
ว่ามันอยากกินเลยนะ
มึงพิงเอ้ยลูกดิกเอ้ยกัน อย่าไป
ยังบ่ทันได้เฉลยจ้ะบุญเลย
เฮ้ย มันก็อยากได้อยู่ว่ะเป็นของ
ฮะ
ยังบ่ทันได้เฉลย
เขาแท้ๆว่ะ
เบิ่งเนาะเบิ่งแล้วยังบอกเลย
แมน
หากดีใจไว้ได้
อันใด
จักแม่นไผสิเป็นผู้โชคดี
ทางนี้นะ
โอ้ขอเบิ่งหน่อยเด้อเพราะเป็น
โดย ได้เบิ่งอยู่งามอยู่บ่
อัน ขี้ไล่ว่าเป็นของเฮา
ให้เฮา
ว่าถ้าให้ค่อยนี่เข้ากันได้กับชุดนี่
อารมณ์นี่จะว่าโอเคจักนี่บ่
เอาลงนี่แล้วเป็นยังนี่เอาลงนี่งามคักดี
<laughs>
เลย
ทีมงานก็ยังบ่จักเบิ่งแน่
ยังบ่มีไผฮู้เลย
ยังไม่รู้อีก
จักทีออกนอกจักทีอันน่ะอยู่
แม่
สาธุเป็นของชาวบุญนะแม่เนาะ
ในบ้าน
รับเป็นความลับแห้งอีดีตัวนี้ล่ะ
เจ้าของหู้อยู่บ่
เจ้าของก็เกือบบ่ฮู้
ก็บ่ฮู้แต่ฮู้แล้ว
แม่นแต่ฮู้แล้วแต่ว่าตอนตะวิน่ะเกือบบ่ฮู้
สิเป็นทางเหนือ
ยังอีกหลายมื้ออยู่
สิเป็นทางเหนือเนอะสิเป็นทางใต้เนาะ
โดยหารุ่นเบิ่งเด้อ
เอาดูตรงกัน
โดย
<laughs> เพราะว่าสิพาลูกสาวกกไปพ่อน
อ๋อไปเฮียนพรบ่ได้ว่า
บ่ได้ไปเฮียนนะไปพ่อนอยู่งานบุญที่สองนี่
อ๋อโดย
ไปงานไปพ่อนอันนู้นบ่ได้ไปเนาะ
แม่นบ่ได้ไป
อ๋อโดยป้าฉันเห็นเป็นสิ่งมาเป็นแต่ญาติ
ถ่ายรุ่นเบิ่งเด้อจะบุญเด้อ
โดย
ยังอีกหลายมื้ออยู่เพื่อสิเฉลยเจ้าของเพิ่นน่ะ
สบายดีเด้ อ
โดย
โดยเอาลงนี่กว่าน้อยจะได้เข้ากับชุดข่อยเลยได้ดิ รถก็สีแดงชุดก็สีแดงก็
ได้เนาะ
เข้ากันเลยได้ดิ เพิ่นมาแบบสะพายคนเจ้าแผ่นไผ่ยังบ่บอกเพิ่นว่า สบุญบอกว่าเลยเป็นยังวะเข้ากับสีแดงเลยชุดสีแดงนี่เคยพี่น้องอะเนาะ ใส่เสื้อผ้าสีแดง เพิ่นถามว่าสิไปไสสิพาลูกสาวกกไปพ่อนงานวันชาติ ชิอันวันที่2 ธันวาคมพี่น้องกันเนาะโดยอยู่เซโนอยู่เดินบานใครอยู่ใกล้อยู่ไกลกลับมาเด้อมาเป็นกำลังใจให้ทั้งลูกสาวกกบ่นี่ มาไม่รู้มันสิถามนี่น้ำพิงนะบอก FC ได้น้ำพิงนะ แม่บุญนะมีลูกจักคน สองคน <laughs> บ่พิงแม่บุญมีลูกจักคน
นี่ใช่บีเป็นจุฬา
อ๋อได้คักบาท
ไปเลยไปหนาเลย
ไปเลยบาทนี้ ลูกป้าบ่ได้นะลูกบ่ได้นะ บ่พิง ลูกชาวก๊อกบ่ได้นะใช่ลูกชาวหล่าสาลูก เออลูกสาวหล่าด้วยนะ แล้วลูกสาวกกสะ
พี่สะกกยืนอยู่พี่
เออลูกสาวกก
นี่
กำลังสิเตรียมไปป้าดุงเลยเนาะเพิ่นบอกไปพ้อกันอยู่โรงเรียน
พี่น้อยไปได้ดี
บ่เชียงไปแล้วพาลูกเราไปแล้ว
เปียวหนาเอาเสือคง เพิ่นเสือชุดจีน
บ่ไม่ได้ใส่เสื้อขาวบ่ เออใส่เสื้อจีน
แต่เพลงร้องเพลงอะไรใส่เสื้อเพิ่นเลิกเปิดเลย
ได้ชุดเล่าเอ้ยเปียวได้ห้องบ่เพลง
เอ้ยเปียวแล้วบ่ได้ห้องแต่ตอนนั้นนะเอเปียวนะตอนนั้นได้ห้องและเพิ่นบ่อยากห้อง เพิ่นอายเพิ่นว่า บ่ได้ออกเอาคนอื่นเข้ามา
แล้วเพิ่นก็ได้ให้คนอื่นมาแทน
แม่นแล้วก็วันนี้
พออยู่เขาเด้อรถเจ้าล่ะ รถจักรเลยเขาเด้อ เจ้าได้จ้ะชื่อห้องเพลงยัง
บ่ได้
จงชงมาชงทงบ่ บ่ทุงบ่ถึงทึง ทุ่งทุ่งลูกสาวกุหลา อ่ะไปล็อกเครื่องล็อกเครื่องบอกไปตัวทีบเรา ไป
4 โมงได้นี่
เออ
ไป
บ่ได้
บิวแจ้งนี่บอยบอยบิวแม่ถ่ายแล้วยางมาเด้อเดี๋ยว อย่าค่อยเก้อเด้อ
ถีบแล้วลูกถีบมาไว้ตัวไว้โต๊ะค่ะ
ถ้าเดี๋ยวตั้งแต่ถอดได้กันนั่นไปอยู่ในกันสักคันเดียวไปเลยกัน
เธอถึกนะเกิบงามแหละใช่กระถึก พี่เงย เอ้ยชายนะพ่อนไปได้ลูกบ่
แม่บอกเขาบอกว่า
น้องพิงพ่อนเป็นได้คือไอ้ชายนะทางเด้อ
เฮ็ดหนึ่งสอง
บอกไว้เย็นเด้อไอ้ชายพ่อนไปได้ลูก
ได้เปรียบผมให้งามแท้เห็นบ่
หนึ่งสองสาม เขินด้วยช่างดิ นี่เขินอีก
สวยปะ
สวยเด้อ
เอาได้ป่ะเนี่ย
ดอกเลยดอกเลย
แม่อ้วนมาไหนงามบ่ตาย
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขาพี่ใหญ่
หืม
เราได้เกิดที่เจ้า
เออแม่เก็บไว้ที่กันแม่
อย่าพาอย่าพาอย่าพาป๊าป๊ายังไม่เปิดได้ ยังลูกยังป๊าป๊ายังไม่ได้เปิด เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เกาใช่ดึงรถไว้อยากได้ได้
ใช่ใช่
ขึ้นลูกไปค่อย
ใช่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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไหม เออยืนเลยยืนเลย
ๆไปถ่ายโรงเรียนผมแจ้งครับ อ่ะ
พ่อเลย พ่อไม่อยากกินอีมาชูดินให้ อยากกินพ่ออะไร
ของเพลงยังอันนี้
อยากกิน กินดีมาชูดินให้ อยากกินพ่ออะไรอยากกิน
พังโบโอ้โหเลย
อย่าไป
ดีมาชูดินให้อยากกินเลย บอกแม่แล้วเออ
ไหนไหนครูโทรมาตามได้นี่
ไปพรอยู่งานบุญมันวันที่ 2
เห็นนะ เดี๋ยวดู นางแอบแบว ป้าเราทับปิดประตูก่อน
ตัวของเฮา แม่เขาต้องมาเห็นแม่
ยิ้มยิ้มน้ำเด้อเวลาพอดนะเห็นหน้าตึงเด้อ
ได้ไหมเด้อเด้อเด้อไม่เด้อ
จะได้ดูกันจ้องนะสิทางตากัน
จัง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 
กี่ดิ้งมาหลุนเนี่ย
ไปไป ไปเดี๋ยวคอยชาล็อกประตูก่อน เอาแล้วเอาแล้ว สาวหนาใหญ่ ไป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  เฮ้ยห่าวแล้วโรงเรียน <laughs> ไปขึ้นขึ้น ปิดประตูนี่ อ่ะเนาะตอนนี้ก็ จี ล้างออกไปจากบ้านให้พี่น้องเลย ไปแล้วเนาะทางแรกว่าสิให้เพิ่นขี่รถจักรไปก่อนแต่สิออกไปน้ำดัง ร้านสาว สาวโก้กันแหละให้พี่น้องเลยว่ายังให้ไปพร้อมกัน เนี่ยแม่ไปบ่ทันเพิ่นว่า เออสิไปเลยบาทนี้ เบิ่งเพิ่นพอดก่อนไป อ่ะไปเลย
เย้
ดีใจบ่ ดีใจ
อยากไปเขาไม่ใช่
ฮะ
เขา
จะเข้าสะดุเข้าโรงเรียนนะ ได้
เย้
เอ้ยพอดบ่
จะเข้าไปขี่มันกระรูดนะ
มีป่ะ
นี่ อ่ะเนาะสบายก็สิไปน้ำเพิ่นว่า ไปชวนส
ไปน้ำแม่ไปน้ำบ่
ยังบ่ฮู้ว่าเอ้ยบิวสิไปบ่แต่ว่าสบายเราสิไปน้ำ
สบายไปเลย
สบายออกมาเลย
มาเลยมาเลย
ไปเบี้ย
เอาเอ้ยบิวพร้อม
จะแบบมาได้เพิ่น
ขึ้นอย่างมากแบบคน
หน้าสิแตกได้คนน้อยๆนี่หน้าแดงฮะ
ก็ได้มาไม่อ้วนมาผมไม่งามแท้หมอ
ค่อยมาผม
ไม่เย็น ไม่อ้วนไม่มาซะ เออ
เด็กน้อยเขาอยู่กับไก่
อยู่ไกล
ไม่อ้วนอยู่เพื่อนไผไม่อ้วน
มันนะ
มาสนะแม่
ป้าป้า พ่อก่อนอยู่พุ่นเด้อบัดนี้
ป้า
อ่ะป้า
ป้า
สอนเด้เห็นอ้วนป้ากันเลย
ไปเลยปะ
มาเข้าได้ให้แม่
เข้าแล้วลูก
ให้สบายมาพี่ลูก
นะมึงเนี่ยตัวมือแปะๆอยู่นะ
เด้อมาเด้อมาเด้อ
แม่น่ะตัวแปะดิ
โอ้อยู่ในไม่ตู้โห ไปแล้วบาทนี้
ไม่ได้ไปจะบอก
หือ
ไปเนาะ
ยันอันเจนี่นะยังไม่ได้ไป กำลังสาวผมอยู่
จะเงินได้รับสาย
<laughs>
แม่อยากไปนั่ง
โดยเดี๋ยวสบายมากนะสบายมากไปเด้อได้นี่ ไปชายบ่ทันซ่อมพรอีกแล้ว
แต่งอกได้โบ
ไป ที่หมา
เพิ่นหักคะแนน
น้ำเด้อไหน
อ๋อเบิ่ง มีจักท่าชายมานี่มึงดูเบิ่งนางน้องนุ่งล่ะ
มีหลายท่าจำบ่ได้
สิไปพรประจำบ่ไล่
บ่แบบนับ1 ถึง 3จำบ่ได้แต่พ่อน่ะจำได้อยู่
อ๋อ
นับท่ามันน่ะจำบ่ได้
น้องพิงจะมีจักท่าลูก
มี
ชูน มีก็จะมอยได้ชูน
ท่าหัวซ้ายบ่ลูก
สิท่าหัวชายบ่
ท่าหน้าหัวซ้ายติ
สิท่าหน้าหัวชาย เบิ่งเอาเงินแม่ตู้ไว้จ่ายค่าเรียนเจ้าแล้วนี่เอาพอเอาถือให้นี่
นั่นน้ำพิง
เออ ไอ้ชายไว้ชื่อขนมกระตอบเมื่อตอนแม่ตู้ก่อน
ตัวเส้นเตะอันว่าฝั่งอันคลามกระตาไปนะฮะ
แม่เย็นก็ว่าผมมีเงินว่ะ เอาค่าเรียนเพิ่นได้นี่ออกมา200,000
ใช้เงินอยู่บ่ไปพ่อนอยู่บ่
อันนี้ให้เบิ่งดูเบิ่ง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  มันให้เอ้ยชายดู
ขาดได้ดู
ขอบใจขอบใจแม่ตู้พูนะขอบใจแม่ตู้
แม่ตู้ที่ขายขึ้นใหม่นาน
เงินแม่ตู้ที่ไว้ค่าเรียนน่ะเด้อนี่น้ำพิงขอบใจแม่บุญก่อน
อาจารย์แม่บุญ
เออเจ้าชื่อหยังลูก
เสือหน่อย
ชื่ออันย่อยชื่อพ่อบ่อันย่อยนะ
มาเอามาอีก
เออ
บ่พอแล้วมาอีกเออ
เอามาให้แม่เย็นน้ำเด้อ
เอาแม่เย็นให้ไว้นี่แม่เย็นนะ
ใช้ใบยังน่ะโอ้ใบเด็กนี่เพิ่นเอาว่าแตกอยู่ใช่นี่โบ
มาอีกมัน
พอได้ลูกแม่บ่มีเนี่ยมีเบิดแล้วแม่ก็เบิดแล้ว
เอามา
พออยู่ลูกพออยู่ พออยู่ลูกพอเบิดได้ชองอันเลยนี่ ไปชองเลย ไปชองอัน
เกี่ยวเลยมันเกี่ยว
ดี
สีมันได้ดูไปสีมันน่ะ
ฮักคาเดียนคาไปตู้ผักมาแล้วให้น้ำชายไปงานแล้วก็พอออกมาแต่พ่อนเพิ่นชื่อน้ำชื่อนายกิน
ให้น่ะ สบายมากเลย
ทางน้องลูกอย่ากัดลูกเงิน
อีบิวก็ไม่นะนั่นนั่นนั่น
เจ้านางตั้งกันแม่เย็นไป
เจ้านั่นลูกเจ้าอันนั้น
ไป
มาคอยนางกลางมาคอยบ่เห็นทางก็วิ่นหัวหัวจะตึงเลย
เผามันเผานั่นน่ะวิวมาแล้ววิวมาแล้ว
มาทางกลางไม่ดูให้สบายถึงขาด้วยจะวิ่นหัว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยดีใจ
ไปเฮ้ยใช่ไปใช่มาขังหางมาทางกลางแม่มา ทางแม่มา
มาเด้อเด้อไวๆเด้อเอ้ยชายประทานเด้อ
ป้ามันเท่มันนั่งไม่ถึงเท่
จอยแล้วบ่สำบายนี่ ดีมาดุสบายเปิดดูนะ
สบายขึ้นมาเลย
มันนั่งไม่ถึงเท่ไหม
โอ้ย
สบายดี เอาขึ้นมาดุ ขึ้นมาดุ
สบาย
โอ้ โหป้อม ป้อมนั่นอยู่ ป้อมนะ ไม่ว่ามันไปบ่
นั่งฟัง นั่งฟัง
แม่อ้วน แม่อ้วนเลี้ยงลูก
แม่นไปหาเลาะ
ได้บ่
อัดติงติ
แต่เอ้ยตายัง แต่เอ้ยตาบ่ได้ไปนำ
เออ ตาอยากไปนำนั่นแหละแก
สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป้าลุง
อยู่ดิ
อยู่ดิ
เลย โอ้ย เงิน 10,000 ก็อ่ะ
เอาแม่ไปเลาะบุญแม่ บิว
ลูกชิ้นไม้หนึ่งที่ทิ้ง
ชิ้นไม้หนึ่ง
ป้าว่าให้น้องพิงเนาะบุญเมื่อนี้พ่อเด้อว่ะ
บ่เด้พอแล้ว บ่มีเงิน
พ่อพี่บิว ไปยัง เอ้า งัวนี่ไง
ยังขายสิขาย
ไอ้ ไอ้ ไอ้
เอาเราสิเดียวนะ คือเราเขาพูด
จักแล้วเรา
เอางัว
แบบนี้ได้เจ้านาย
โอ้โห ข้อยคิดว่าเราสิจอดห่านหมดเลย
ดิกงัวบ่
ไม่ได้อยู่ว่าต้องเรานั่นครับ
ยังลูก หึ ยัง ยัง
แม่ไว้นั่น
ไปเป็นกำลังใจเอ้ยชายบ่ เออ บอกเอ้ยชายได้ไหน ชู้ๆ
ตบมือเอ้ยชายเด้อๆ
ชู้
ตบมือเอ้ยชายเด้อ
โรงเรียนเจ้าก็มาฟ้อนหลายเด้อ อยู่เอ้ยบัดนี้ โรงเรียนเจ้าก็มาฟ้อนหลายบัดนี้ ลูกคุยยุ่ยก็มาฟ้อนบัดนี้
เอื้อยยังบิว
เอ้ยยิง เอ้ยยิง
กับอายุ อายุ
ไป บัดนี้ ตอนนี้ป้าปากำลังซิ่งนะ ยันลูกสาวกกบ่ทัน ออกมาฮอดทางถนนแล้ว นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลงบัดนี้
นั่งนะ นั่ง นั่ง นั่ง
เออ บ่ สองคนนี่ไผเก่งบ่ อันโรงเรียนน่ะบ่
น้องพิง
ถ้าว่าไม่เย็นบ่ให้ก็ได้จากคนนี้ เช็ดเทปปากไม่เย็น
มาโรงเรียน
อ่านฮ้องเพลงมาละ ขอบใจสาวครู มึงดูสาวพิง
หนึ่ง พร้อมกัน พร้อมกันกับวิวเด้อ
อ่ะ พร้อมกัน นั่งลง
เดี๋ยว นั่งลงวิว
แล้วกัน
เดี๋ยว
เท่ากัน เท่ากัน
เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม เอาเลย
ชาวครูลาขออนุญาตเข้าเลยนะ ขอบใจชาวครู ขอบใจชาวครู นี่ thank you teacher.
โอ้ เก่งหลาย Thank you Victor. Victor, thank you Victor นี่คือขอบใจสาวครู ภาษาอังกฤษเนี่ย Thank you Victor บ่ลูก เออ
Hi, how are you?
How are you?
นี่บ่เหมือนเพื่อนนะ
How are you?
แม่น
How are you?
แม่น นี่แหละ
How are you?
I'm okay.
How are you?
เฮาก็อายคือกัน
How are you?
มาถึงไหนเลย
How are you น่ะแม่นหยัง How are you น่ะ
ภาษาลาวมันยังอยู่
เออ แปลว่าหยังบัดนี้ บ่
แปลว่าหยัง
เมือก่อนบ่ หรือว่าลาก่อนสิบ่
How are you?
How are you? I'm okay. เป็นหยังบัดนี้ แปลไปหยังบัดนี้ลุง
How are you?
แปลใส่
แปลดู
แปลใส่
แล้ว
บ่เป็นแต่สบายดีตอนเช้าได้ลูก เว้าได้ สบายดีตอนเช้านะ
Morning.
น่า
โอ้
Good morning บ่แม่นนอน นอน นอนบ่
Good morning ตอนเช้าเด้
นิ่งจักติ
Good morning ตอนเช้าเด้เนาะลูก
นอนได้บ่ยายค่ะ
Good night Good night บ่
Good night.
นอนกับ sleeping แม่นบ่
Sleeping. Sleeping.
รีบงาน
เออ
แม่นบ่เอ้ยบิว
สลิปยาว สลิปปี้ สลิปยาว
มาเว้าอันเอาไผก็สิเว้านาภาษาอังกฤษหนึ่ง อัน 0 0 นี่ เอาลองดู
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10.
เก่งหลาย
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 มาต่อมาเลย
น้ำหนักที่ออก
น้ำลายออกมา
บ้านเฮาสิกลับบ้านได้จ้ะ เพิ่นว่าที่ใดก็ภาษาอังกฤษน่ะ กลับบ้านน่ะ
กลับบ้านได้เลย
ฮะ
เฮาเมือเลยลูก
เฮาเมือบ้านเฮานี่
Goodbye. Goodbye.
เป็นที่ใด Goodbye เท่านั้นว่า
อะไรก็พี่
Morning. Bye bye.
Good morning.
Goodbye go home บ่ แม่นบ่ go home บ่ เออ
Go people.
พอได้พอแขวเพิ่นยาวเลย มันออกน้ำลายออกเลยเนาะ
น้ำลายที่ออกเลยเนาะ
เอ้ยชายเงียบเลย เอ้ยชายถามภาษาอังกฤษหม่องใหม่ด้วย บิว นั่งลงบิว
ไม่ได้
บ่ได้ เก่งหัว
เก่งหัว <laughs> อาเจ้าเว้าดูบ่นี่ นั่งลงดู เจ้าเว้าดู
ยังดูอ่ะ ไอ้บิวหมากไม้มีหมากแม่
เอาส้ม เอาอย่าตุ๊ด
เอาเล่นจุด
โอ้ เล่นตุ๊ด
เล่นตุ๊ดบ่
หมากหุ่งสุกได้ หมากหุ่งได้ หมากหยัง
เออ หมากหุ่ง
หมากหุ่งภาษาอังกฤษว่าหยัง มีนะบิว จะเว้าอยู่
หมากกล้วย หมากกล้วยได้พิง
Banana. Banana. Chicken banana.
เออ
Chicken banana.
ลายมือ
ชอบเด็กน้อย ชอบเด็กน้อย เฮ้ย คนมีแข้ว ป้า บัดนี้ไปพ้อกันอยู่โรงเรียนเด้อ ชายเพิ่นเด้อ ป้าลุงเด้อ ป้า บัดนี้
สงสัยเพิ่นฮู้อันนั้นแหละ เพิ่นฮู้จักกันเจ้าเนี่ย
ได้เลยก็จื่อได้บ่
จื่อแล้วอะ
พ่อน
จื่อรถและรถเข้ามานี่
เด้น่ะ รถบ่เสียงไกน่ะเฮ้ย คนน่ะ ป้าโต
ไอ้เปียวชุดยังไง
โอ้
ไอ้เปียวงามไป
แม่
เออ เป็นอะไรเนี่ย
เพิ่นน่ะ เพิ่นกำลังสิซ้อมกัน
ซ้อมอีกบ่นี่
เออ ซ้อมได้นี่ ลงมา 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 อ้าวโห ลงมา ลงมา เต็มแอดเลย ว้าวมีแต่ภูงามๆบาทนี่ สบายดีเด้อ ป้าสาวจีนน้อยนี่ โอ้สาวจีนน้อยใช่เป็นอะไรบ่ได้เต้นป่ะค่ะ เออ
พาน้องไปที่ไปลูก
ใช้น้ำชายไปแล้ว น้ำชายไปแล้วว่าน้ำชายนะเออพูไปพบหมู่เพิ่น ห้องเพลงบ่นาง บ่ได้ห้องบ่บัดนี้ ห้องเพลง เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเขาได้ไม่ใช่เพิ่นขี่รถจักรมา รถไปนะเพิ่นน่ะ
เพื่อห้องเนาะน่ะอยู่เฮียบ่ได้
นี่
แม่น้อง
แน่เอื้อยลูก
โอ้คุณแสง
2 เดือนไม่เห็นกัน เพื่อนไก่
บ้านไก่เพิ่นจ้างคารถติ
ตลกสลานแพงดิ เออ ให้ลองพิงด้วยค่ะ โอ้คือตรูดบ่ได้จำที่เพิ่นบ่ได้นะ
เฮ็ดได้ใช่หรือ เป็นจังไดมาบ่เฮีย
โอ้ ให้ใช่อยู่ห้องอ่ะ
มาบ่
มาบ่วิว
สามารถสิมาส่งอยู่นี้ให้พุ่นน้ำมันให้
<laughs> เพิ่นยังสิชอบพ่อนี่บ่ให้รอบนึง เพิ่นยังว่ายังนักเรียนมาบ่ครบกันเนาะ โอ้ป้าเด้อ
ใช่เลย
ไปเบิ่งหมู่ชายก่อน ไปทีมผู้ชายเด้ ทีมเก่าบ่ทีมผู้ชายนี่ ทีมเก่าไปมื้อนั้นบ่ โอ้สบายดีนักเรียน ว้ามีแต่ผู้งามๆ คือเปลี่ยนใหม่ก็มีเนาะ ผู้ใหม่คือว่าเราผู้เก่านี่ นี่ เมื่อนั้นคือเราบ่ได้พอเนาะ ทีม โอ้ สาวครู <laughs> สบายดีเด้อสาวครูเด้อ โดยสาวครูน้องน้ำทราย ยัง3 คนบ่ ยังนักเรียน3 คนยังบ่ครบ มาครบเดี๋ยวซ้อมพรก่อนบ่ เออ ซ้อมพรก่อน
นัดเพื่อผู้มาซามาไว้ซื่อๆ
โอ้ยมาลูกสาวหันหน้างุกหน้างอนมาพามาซะ
บ่แม่นตั้งย่องดอกผู้อยู่ใกล้หันใส่ใจ ตั้งมาไว้40 40
เออ เลย มีอยู่3 ทีม โอ้จักใช้น้ำพิง น้ำพิงน่ะสนใจแต่หมากตะรูดผู้
นี่แหละบ่ข้าวน้ำจากป่า เป็นวินนะ
น้ำชายยังไม่ได้กินข้าววัดมือเลยบ่นี่ตื่นเต้น
โอ้ยตื่นเต้นเหรอ
<laughs> บิวมาบ่ บิวโรงเรียนนี่ลูก ไปโรงเรียนพุ่น เจ้าไห้มาโรงเรียนนี่บ่
ยังบ่ครบ ยังบ่ครบ
เออ รอถ้าเพิ่นบัดเพิ่นซ้อมอีกเทื่อนึงเนาะ อ่ะ ถ้าก่อนบัดนี้ป้าลุงเอ้ย โอ้ นี่ได้แล้ว มื้อนั้นเราไปจับถุงมื้อน่ะสองคน ไป บัดนี้พาสบายไปซื้อเครื่อง แบบซื้อนมให้บิวก่อน เดี๋ยวฮ้านเพิ่นปิด บอกป้าเย็นไป บอกป้าเย็นไป ไป มาปะ
เบิ่งแจ็ค
<laughs> เบิ่งสำรวจก่อน
ไปเลย ไปเลย บิวเอ้ย
ไปบอกป้าเย็นไป
เดี๋ยวมาเด้อ
ไปซั่น ไปก่อนเด้อ พาสบายไปซื้อเครื่องก่อน โดย สบายดีเด้อ ไปซื้อนมก่อน ไป ไป